ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสกเก็ตบ,บอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีครั้งหนึ่งนะเนี่ย <cả> จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทําไมคุณคิดว่าจะขายดีเพราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้าท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ท่าน้าไม่ท่วมนี่ ขายไม่ได้ขายไม่ได้เข็นน้ําได้เข็นน้ำ,นนำถังถังละสิบบาทได้ให้ใโอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานสเตอร์น้ำเทิร์บกเป็นยานเอกวานอมันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไรก็คือมีนเป็นยานขนะดเข่ากัาอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ไม่พูอล้อล้ออะไรฮะล้อรถเหมือน เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆ,ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคปในการสุ่แล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อน,นอั่นแหละเราก็มีไจโรสโคปเลี้ยงกับแล้วป็นไรางนอกเห็นแต่ล้อวิ่งไป<ช>แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้<ช>นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างนั้นข้างครึ่งหนึ่งถ้าสาเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสําเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไม่คืออาจไม่ไม่อาจน้ําท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเรากที่ มีน้ําก็ไปได้มีบกก็ไปได้ไปได้แล้วจะยังไงอ่าจะติดลมติดที่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผมก็พยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องปล่อยเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับเพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอนสวัสดีครับขอต้อน ทุกนนะครับสู่รายการนักประดิษฐ์พันล้านครับนี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสารรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้สองทุ่มที่ WorkPo i n t TV เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะถ้าเป็น PSI ก็ช่องหมายเลขเจ็ดจานอื่นๆก็ต้องจูนลองดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับ ดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานําเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับคุณภาคงสวัสดีครับก่อนจะมาทำรายการนี้ผมเนี่ยเดินทางไปทั่วสาธิตคาพิตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาเรืว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ย นี่มันเพชรในตมชัดชัดถูกต้องเลยถ้าภากุงทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเคอันนี้ภูมิใจนําเหนืออะไรเพราะชิ้นหน้าต้องแบบต้องโดนจริงๆอ้าวอามาเขาคนนี้ครับจบมาจากวิศวะเครื่องกลโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้วเดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะทำไมอะระวังเครื่องตื่นเครื่องกลนอยู่ครับเรานะครับมไอเดียยังมีความตลกด้วยเอาให้ดูบรกให้ เขาชอบเรื่องประดิษฐ์มากแต่คราวาคือเขาจะใส่หน้ากากนะครับพี่ตาครับี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยเขาใการน้าของจริงนะรายการของจริงนะผมถามเขาแล้วว่าทําไมไม่ถอดใส่จะใส่ทําไมเขาบอกว่าผมต้องใส่งงช่นไลยครับงงมากผมก็งงทั้งนั้นไปพบกับเขากันเลย เปิดประเดิมเริ่มต้นที่นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับโอ้โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation Man คนนี้จะ่าด่านกรรมการสุดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่เดี๋ยวต้องเดี๋ยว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 มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์ นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อย,ยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุย้ยคณะกรรมการจริงด้วยผมเป็นอินโนเวชั่นมนก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ <c oughs> ที่ชอบอินโนเวชั่นนี่ไงถ้าแต่เขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อนโอ้โหแล้วเปิดไม่ได้จริงเหรอเมื่อกี้ <c oughs> ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนะี่ยยงไงต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วย <c oughs> อย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณยังต้องมาสาธิตมานําเสนอในรายการเราผ่านกรรมกาารของผมท่น มีกรรมการมีกรรมการไม่ใช่คุณเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบอกรรมการสองท่านมีดีกรีในการเรียนตรวจสอบมีคุณภาพ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้ <c oughs> อ่านะครับกรรมการสองท่านของผมครับเชิญเลยครับเอาละครับแนะนำเลยนะฮะท่านได้ที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจาของผมเลยนะครั <c oughs> บก็ตั้งแต่เอสเอ็มีแตกอาจารย์ธนวัน์ชยตะกุลชัย อีกหนึ่งท่าน first, ท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรงเห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสินคิตมาทั่วทั้งโลกเลยนะครับครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดนะครับคุณทรงพลนะครับชันมาสกิจคราสวัสดีครับิสวัสดีครับรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่อีกหนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตามันมีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะมีอดีตกันมาก่อนะ กรรมการสองท่านจะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นเอาขายของกันเลยดีกว่า innovation man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับพี่สิงมันนี่นะครับผม s k a t ตบอร์ดไฟฟ้าครับสเก t e b o a r d ไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก t e b o a r d ปลอดเหงื่อครับอาจารย์เดี๋ยวคุณภาคุง skateboard ปกติเนี่ยมันต้องมีเหงื่อออกนะแล้วอันี่เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นคือสมัยก่อนมันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อนสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเกตเลยเมื่อก่อนไายอยู่พันพุทธนะครับผมพกเก็ตมาปึ๊บวางปึ๊บเหยียบเหยียบปึ๊บไถ่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผมเกิดอะไรขึ้นฮิปฮอปเหนื่อบผมเหนื่อยไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับสองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหนเราทําได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปูเวลาเราตกเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินเลยครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้นะก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนามันเขาจะแล้วดีหรือไม่ดีดีกว่าครับแหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมดูครับนี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วละก็มันจะสบายกว่าเท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าบังคับก็ง่ายแถมคุณจะไม่ต้องเสียงเงื่ออีกต่อไปโอ้โหเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสุดยอดการใช้งานของเขามันคือยังไงเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไฟอะไรที่ไหนยังไงเป็นไฟแบตเตอรี่12โวลต์2ลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ ไปชาร์จอีกทีหนึ่งชารก็มีตัวเสียบจ็คชาร์จไหนฮะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงเดี๋ยวเราเปิดขอเสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่นีนี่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 นีนี่น่รถจักรยานไฟฟ้าอ๋อนีปิดปิดครับอันนี้ปิดิดอ๋อแล้วก็มีระบบแ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นสลับฝีดิฟเฟอเรนเช่นเกียร์อะไรนะครับ แต่เราฟี2ล้อหลังให้ตัสับสับสังกฤษมากี้แลดิฟเฟอเรนชั่นเกียร์ดิฟเฟอเรนชั่นเกียร์แปลว่าอะไรครับอัตราทดของการจัดกลการหมุนครับของมอเตอร์ครับพี่ทรงพลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปนะครับผมแล้วเวลาเขาเทำงานพร้อมกันทั้งสองนี่เบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง เดี๋ยวเดี eg, Elena, ๋ยวเดี <c oughs> um, ๋ยวเอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกแล้วการทำงานนะฮะเราจะเริ่มเริ่มทำงานตัวนี้คือเร่งอ๋อตัวนี้คือเบะมัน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 มีลักษณะเหมือน acting ไปในตัวก็คือเบะคือถ้าไม่เบระท่าเนี้ยมันจะไม่เบระจริงมันต้องพูดซื้อไปใหม่ คือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผมขายให้เต็มที่นะการต้องซื้อคุณทั้งสองท่านนะระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุมแคมเบอร์มีทอินทอเอ้าระบบเลี้ยวคือใช้เทมหลักใช่ไหมครับเทมหลักนี้ครับนี่เทมที่มาเล้วซ้ายเทนี่แล้วขวาเรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหนือกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายได้ครับและสุดท้ายระบบเบรกก็เจ๋งจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับอันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆแนะมีผู้ซื้อกไปแล้วนะ <S <S ต่างชาตก,ก็ซื้อกันแล้วนะ <S <S เอาอยัางไงลองสาธิตกันดูไหมครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามหนามีท่ายืน เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาย์เอาเลยนะเคลืนเลยครับเอามามาเอามามามาอย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ยเอาแล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ท่านเห็นไหมครับยกง่ายครับไม่หนักเราครับโคตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเคลื่อนตัวง่ายมากท่าท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืนนี่ท่าหนึ่งนี่อมือไม่กางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่หมกคู่ควรกับสเก็ตอรอนนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เล่ง เล่นที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องเาขาลงเลยเหรอเนี่ยไม่เอาลงอ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับมันบังคับกันหลือเกินอ่ะโอ้โหแบกแบกเบกโอ้ยไม่มีเอาขาลงเลยเหรอไม่มีไม่ต้องถ่ายเฉยๆทิถีเลยเหรอของไรพี่ตาไม่มีเงื่อออกไม่มีเหงื่อออกให้ใช้ได้เนี่ยโอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งท่าเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆนั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์อย่างง่ายอาจารย์ดูครับสุดยอดสุดยอดอาจารย์ดูครับนั่งเรียบง่ายงดเวอร์เลยท่านี้ไม่เท่เลยทำให้ได้อีก อ่าสองละสองลท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นท่ท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเล็กครับแพนกิ้งดูครับท่าแพนกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงๆท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับเบ๊กแบ๊คแบ๊คโอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มี<ห>มีตวัดกลับมีมีถอยหลังมีือ่มีตวัดกลับวะยังไงยังไงตวัดกลับฟลิปรอฟลิปรโอโอ้ถามจริงโอ้โหไม่ไงเราสุดยอดา<ห>ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรคุณอินโนเวชันแมนก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่อย่าให้เกิดขึ้นผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจเลยครับพี่เขากําลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดแล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับแถมสติกเกอร์อินโนเวชันแมนเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับหม่ดดเกงใจเจ้าของหน่อยเดี๋ยวเฟี้ยวเลยการเล่นเนี่ยง่ายหรือยากอย่างอย่างคนมือใหม่เนี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหมได้ฮะได้ง่ายเลยปะง่ายครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าวัยรุ่นขนาดนี้ทีชิ้นใหญของรายการนะต้องรักษาชีพให้ดีนะคุณเอาลงไปตั้งเลยครับผมโอ้โหน้ำหนักเบามากครับโอ้โหเบาจนไม่อยากยกต่อเลยสอนที่สอนที่สอนมันจะสายขวัญครับลูกค้าเอาซ้ายเอาซ้ายอาเร่งหมุนหมุนเฮ้ยไปจริงเนี่ยเฮ้ยไปจริงไม่รอดไม่อดกลไปได้กลับไปได้เดี๋ยวมไปจนไายผมกัเนี่ย อย่าแล้วแกเหลวไอ้เบะเบะอยู่ไหนเบะกดเดี๋เบะอยู่ไหนมัดเสียมันมัดเสียมันได้อาท่าดีได้แล้วผมรู้แล้วครับพี่ตาว่าว่าทำไมท่าเบะต้องเป็นท่านี้ทำไมโอ้ยถ้าไม่กลางมือล้มแต่โค้งที่แล้วแล้วครับผมมายืนอย่างนี้ไปแล้วมันก็แน่อยู่แล้วครับพี่ภาคกุ้งนี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเอง ยากอ่ะอาจารย์ว่ายากเหรอครับยากอาจารย์ลองเล่นดูครับไม่ยากอ่ะไม่ยากอาจารย์สบายเอาด็กอยู่ตรงไงอ่ะคุณต้องรักษาทีวิทยาการผมดีนะเบรกหมุนกลับครับเด็กเข้าตัวครับเล่งไปข้างหน้าเล่งไปข้างหน้าส่วนท่าไม่ต้องสอนครับเดี๋ยวมาเองอาจารย์ย่ท่ามาเองเอาละเอาบอกก่อนเลยก็หมุนค่อยๆเล่งมาแล้วครับมาแล้วท่าาม ไม่ได้กลุ่มเป้าหมายคุณสมบูรณ์้านไหน่อยหน่อยอะคุณสมบูรณ์ด้วยเหรอเอาเอาเอาตัวตัวเลี้ยวตั้งหากฮะตัวเล่งตั้งหากโอ้ปอดได้แล้วปอดได้แล้วเบียร์มาครับเบียร์ส้นเท้าครับเบียร์ส้นเท้าครับอเบียร์ส้นเท้าครับส้นเท้าครับ ยังไงเบียกยังไงเบียกยังไงคนบยับควคยับควบยับไปไปนั่กรรมการเมื่อกี้เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาความชื่นชอบความชื่นชมมันไม่หยุดโอ้โหนี่ว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่อินโนเวชันแมนนี่นุ่นจะเป็นนักประดิษฐ์พันล้านแล้วล่ะครับ เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหมขายในไทยอยู่ประมาณหมื่นเก้าขายในอีเบย์ด้วยเว็บไซต์อีเบย์กับเว็บไซต์ครับขายดีไหมเดือนละสองคันนี่ี๋ยวตอนนี้ขายไปกี่คันแล้วร้อยกว่าคันโอ้โหแม่เจ้าพี่เขาขายไปได้ร้อยกว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับ ขายมากี่ปีแล้วครับร้อยกว่าขายมาตั้งแต่ตอนอายุ25ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะโอ้โหสามสิบกว่าปีแล้วนี่สามสิบสามแปดแปดปีขายพี่เท่าไหร่นะฮะร้อยกว่าคันร้อยกว่าคันเองอาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุม สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นตัดกรุงเทพไปเลยนะครับผมในการในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟติดต่อเนื่ตัวนี้ชาร์จประมาณ2ชั่วโมงครับเพราะว่าเป็นแบตบิ๊กเนไอออนและวิ่งได้อีกกี่นาทีวิ่งได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับครับก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลเจ็ดถึงสิบเจ็ดเหลอสิบ๋อเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบอ่าแล้วพี่เหลือก็แบกกลับมาได้ไงฮะที่เหลือก็ต้องจ้างมอเตอร์ไซค์มาแล้วจ้างเขาไ์ชาร์จไปบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นเขาบอกจารย์ก็ไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อยโอ๊ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึงสิบกิโลแล้วมันมันไฟมันหมดอ่ะก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งที่เขาอยู่เลยละกันมีทางแก้ครับอาจารย์มีความนักต่อกัน แล้วไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่ลวดลายอยู่ที่ผมพัแฮนด์เมดทั้งหมดใช้มือเพราแฮนด์เมดหมดเลยตัวนี้ใช้ตะไบทางเลื่อยฉลุไม่ใช้สีรอนรับน้าหนักได้250กิโลไอ้กันตัวใหญ่ใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็อ๋อบอกสเปกไหตัวนี้ขานคลายนัดออกคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้นี่นี่มีร่องให้ปรับนะเนี่ยเข้ากับเท้าพอดีปรับได้ตามถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา ผมว่าระบบระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับแต่วังนี้าคุณใช้ล้อใช่ไหมคุณคุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแล้วการเติมลมอย่างนี้เนี่ยคือด้วยจุกแบบนี้ถูกไหมครับวยแต่ลักษณะด้านข้างก็คือกดลมเข้าไปด้านข้างครับแล้วก็ใช้สูบ อ๋อต้องสูบลมด้วยเหรอเนี่ยทำไมต้องใช้้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะก็คือพื้นผิววัสดุที่ขูกขาหรือว่าเนินเ<ะ>นนที่ต่างระดับเขาก็จะ,จะไปได้ไปได้โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ยคิด<อ>เพื่อผู้บริโภคเลยครับราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่ครั้งนี้นะฮะหมื่นเก้าครับราคา <9. S 2> ของต่างชาติอ่าสี่หม้าค่าขนส่งด้วยค่าคนละราคานะฮะ นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับจดสิทธิบัตรมาจดสิทธิบัตรมาที่ดูด้านครับดูโลโก้สิครับทำไมคุณมีปัญหาอะไรกันใครจะครับโลโก้นี่ยากเลยอ่ะอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเป็นฟ้าผ่าลงมาลเลยอ่ะ ผมได้ว่ากดจุดด้ยนิเทลเยอะมากเลยคุณดูกดจุดบ้เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยท่ากุ้งดูตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้จะชัดเจนมากกว่าก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอลสัญดิจอาท้านด้านอกจะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดแม่เหล็กครับรีโมเดูด้านหลังนี่ดูดกับโซ่ที่มีเฟืองนะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบองบอกถึงความรักที่มีอรณ์กองเขารอดนะครับอาจารย์ คืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้ถ้าเราขับเป็นจริงเราก็ต้องแบบเกียร์ธรรมดาอาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชนิดไม่ถ่องแท้ครับอาจารย์ูกแบบนี้คุณเข้าใจเลยครับนี่หัดเล่นแบบโปรโปร่งเลยเขาไม่ทันเยอะมากเลยนี่เยอะมากเลยนะครับก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่งถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบคือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลาใช่ฮะก็จะรถพ่วงเรื่องต่างๆก็กระโดดนอนลงแล้วก็รอดเลย เจอรถนะฮะเจอรถพ่วงครัอนรอสามติดไปได้เหรอเมื่กนี้ผมจะเด็กขึ้นไ่ได้คือรถพ่วงเลยครับผมเจอรถ่วงก็นอนรอดเลยครับสเก็ตบอร์ดของจริงจะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหมครับถ้าผมจะซื้อสเกตบอร์ดสักอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่องยนต์อ้าวคุณทรงพลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่าก็ตรงนี้มันก็เท่ออีกลักษณะหนึ่งซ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 ึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาว พอเจอตานจ้นางไม่ไปนี่ผมว่ามันเหมือนกับหอวจานไม่เข้าใจของใจของใจขอกใจของใจไว้องจานไม่เข้าใจอ่ะผมผมคิดว่าแบบถ้าสเก็ตถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอ่ะเช้าเช้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์อะแล้วอาจารย์จะไปซื้อแล้วต้องคู่ปักซอยอะขันจักรยานไปจะดูแบบธรรมดาจักานไปอย่างเงี้ยเราคิดจริงปลักลับมาเปี้ยงทักงคน ต้องคิดมองอาจารย์หรอต้องคิดมุมภาคกุ้งเนี่ยอย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะมัต้องเป็อาจารย์อ่ารต้องต้องต้อเกียโอ้โหอาจารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับมาแบ่งข้างกับเขาที่คุณภาคกุ้งแยกมาทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูด ที่จะเอาใจกรรมการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลยแล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทําก็คือสเก็ตบอร์ดบินได้สเก็ตบอร์ดบินได้เพื่อเพื่อเพื่อแสดงหนังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทําได้ตัวตนของใคร innovation man ตัวตนของคุณคืออะไร innovation man ก็คือทําสิ่งที่เหมือนในหนัง back to the future เนี่ยเขาเขาทำเครื่องสเก็ตบอร์ดบินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่ผมจะทําให้เป็นเรื่องจริงเพื่อ เพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลกแสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรมก็มีในเชิงพาณิชย์ด้วยครับเฉพาะคนที่ชอบแนวของเรา<ม><น>ทำไม<น>ต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้น<ม>คำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับโอ้โหนี่มันเลย ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดสมมตว่าเป็นูพัดลมแล้วก็เป็นมันมีอะไรสังใจมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจมันคือลักษณะที่มันเท่มีไลฟ์สไตล์แบบดูแล้วมันสง่าใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณพวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่นเล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ดแล้วเวลาฮอตกเขาก็ไป เรเหนือยไปเก็บฮอไงพวกเล่นแบบฮอมันคับไม่ยุ่ยครับจ่าเวลาไอไกลลมพัดเนี่ยต,ต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งจบเลยมาเหนื่อยไกลตัวนี้อีกทีนึงจริงจริงในท่าเบรกเนี่ยนะครับการที่คุณการที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ยผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอคเซสเเลตมันจะทําให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้าจริงๆควรจะทํากลับกันนะครับเวลาเร่งอ่ะดึงเข้าตัว นะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขามคุณจะมีชิปปดได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มันมันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆโอ้โหประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับคุณทรงพลแกทักมาว่าทําไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเบรกโดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้าเพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจอื ừ ừ ừ, ừ, ผมว่าเป็นประเด็นที่คุณอินโนเวชันน่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ มีข้อโต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทํากลับแบบนั้นครับออ <laughs> ข้อโต้เถียงก็คือ,อตัวของของผมเนี่ยลักษณะการเบรคคือตกใจมันจะทําให้เราหมุนข้อเท้าอ๋อเอาส้นเท้าข้อเท้าที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอพอ,พอขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได,ได,ได้ได้เต็มแรงกว่าถามค,คุณก่อนว่าวันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหมตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในในประเทศไทยจะไม่ค่อยมี ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะนั้นการที่คุณทำสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่งแคบลงไปอีกสมมุติว่าคนเล่นสเก็ตบอร์ดเล็กอยู่แล้วนะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไปกเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วยนี่ไงตามชายหาดปล่อยเช่าไงครับอาจารย์ออหมายถึงว่าหาดทรายนี่ยคุณเอาสเก็ตบอร์ดไป รล้อแบบไมเป็นดอกเลยมันมีถนนเลยมาจริงมีถนนมันจะไม่เดินทรายได้พี่พี่งทรายเลยเหรอถ้าคุณใช้ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ถอดรหแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ยครับเออจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทำไมคุณคิดว่าจะขายดี พราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ถ้าน้ําไม่ท่วมนี่ขายไม่ได้ขาย,ขายไม่ได,นนได้เข็นน้ําได้เข็นน้ําถังถังละสิบาทได้ให้โอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานเตอร์น้ำเทอร์บกเป็นยานเอกวาน,นมันคืออะไรกันแรกครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไร ก็คือมีเป็นยานพาหนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ในทุกรถล้ออะไรฮะล้อแล้วเหมือนเหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคบในการสูบ้แล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละเราก็มีไจโรสโคบเลี้ยงกับแต่่าคนเขานอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำาคือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสำเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไม่ คืออาจไม่ไม่อาจน้ําท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรม,รมดาเราก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ไปได้ทุกที่มีน้ําก็ไปได้มีบกก็ไปได้ครับไปได้แล้วจะยังไงอ,อาจจะติดลมติดี่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีร้อนๆเดียวแล้วก็มีการ <ใจ S 2> ผมก็พยายามกล้าๆถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆนะต้องปล่อยเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่ม <Ö. S 1> ีใครกล้าค <tamanho S 2> <Aye. S 1> ิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสรุปจุดเด่นของเจ้าสเก็ตบอร์ดบอร์ดเงือกันอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆ